ว้า
ไดโนเสาร์น้อย
ว
จะไปไหน
ไปค่ะ ตรงนั้นน่ะใหญ่มาก ไอ้ที่พ่อด้วย
ตรงไหนอ่ะ
น้ำนั่นนะ
น้ำเหรอ
ไม่ได้ น้ำ
Oh my god!
ฮู
เยอะ
วันนี้เขามาทำอะไรในสวน
ก็มาดูผักไง
มาดูผัก
เมื่อวานน่ะมีงูอยู่ตรงนั้นนะ
มีงูด้วย
ใช่ตรงเมื่อวานมีงูตรงนั้น
เหรอ
ใช่ตัวใหญ่มาก
วันนี้น้องเข้ามาในสวนผักนะครับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์บุกสวนผัก ไดโนเสาร์บุกสวนผักครับนู่น จะไปไหนต่อ
มันต้องไม่มี ตรงนี้
ทำอะไรได้มาช่วยแม่ไหม สวนผักน้องนะครับ
ข้าไปไม่ได้ กว่าจะไปถึงนู่น
เก็บ ขายไปบ้างแล้วจะหมดแล้วล็อตนี้ ทำอะไรครับ
จะจะปีนี่ไปรอบนู้นแต่ยังไม่ถึง
เหรอ ทำดูสิ
เอ้ย